สวัสดีค่ะ FC วันนี้นะคะเอ็ดมาติดตามต่อเลขของพ่อชาติ พ่อชาติฝันแล้วนะคะ งวดนี้งวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ขอบคุณ FC ที่ติดตามคนมีฝันนะคะ เลขเด็ดไม่ลับบอกต่อ งวดที่ผ่านมา 409 และ 650 ที่พ่อชาติฝันนะคะ และงวดนี้แอดมาติดตามต่อ ส่วนความฝันของพ่อชาติเป็นยังไง เดี๋ยวแอดจะพา FC ไปติดตามนะคะ ตอนนี้นะคะแอดก็มายืนอยู่ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ ส่วนมากพ่อชาตินะคะฝัน และก็จะโทรมาบอกพี่สาว พี่สาวก็ใช้ฐานเขียนนะคะ ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้ เนื่องจากว่าโทรมาแล้วไม่มีปากกา วันนี้แอดมาติดตามนะคะ เพราะว่าพ่อชาติฝันแล้ว และจะเขียนไว้ที่ต้นมะพร้าวต้นนี้นะคะ ก็มีหลายๆงวดนะคะ ที่พ่อชาติเขียนไว้ตั้งแต่336ที่แอดจำได้นะคะ เพราะว่าพ่อชาติฝันว่าคุณตาคุณยายมาบอกนะคะ เหมือนงวดที่ผ่านมาก็ฝันว่าแห่ศพรอบเมรุแล้วเห็นตัวเลขแวบๆนะคะ 409 650 งวดนี้ฝันว่าคุณตาคุณยายตามหาที่เคยบอกงวด 3 ตัวนะคะ 883 388 ถ้า FC นะคะกลับเลขก็จะได้ 388 นะคะ งวดที่ 8 ส่วนงวดที่ 9 ที่พ่อชาติให้ 409 งวดนี้เป็นงวดที่ 10 นะคะพ่อชาติฝันว่า คุณตาคุณยายตามหาหาไม่เจอ และก็มาบอกตัวเลขเช่นเคยนะคะ ตัวนี้ FC นะคะที่ติดตามคนมีฝันก็อย่าลืมติดตามเพจคนมีฝันเลขเด็ดด้วยนะคะ ก็ตอนนี้เอสมาติดตามเลขให้ FC ฝันงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2568 แคปหน้าจอไว้ค่ะ 395 573 74 อย่าลืมนะคะ เลข 9 เป็นเลข 6 ด้วยนะ 365 ด้วยนะคะ FC ติดตามคนมีฝันวันนี้แอดมาตามหาเลขเด็ดให้ FC คนมีฝัน อย่าลืมติดตามเพจด้วยนะคะ วันนี้คุณยายนะคะที่เป็นพี่สาวของพี่ชาตินะคะ ไม่อยู่แอดก็เลยมาติดตามเลขให้กับ FC เพราะว่าแอดเขียนไว้แล้วนะคะ งวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 เพราะว่าพ่อชาติปล่อยแล้วนะคะ เลขฝันคุณตาคุณยายมาบอกงวดวันที่ 1 เมษายนขออภัยนะคะ 1 มิถุนายน 68 ติดตามคนมีฝันเลขเด็ดไม่ลับบอกต่อความฝันของพ่อชาติ อย่าลืมโค้งสุดท้ายด้วยนะคะ FC มีโค้งสุดท้ายด้วย แต่ว่าโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมาพ่อชาติฝันย้ำฝันว่าได้แต่งงานกับผู้หญิง2 คนนะคะพ่อชาติย้ำว่ายังไงเลขที่พ่อชาติฝันเข้าแน่นอน แต่งวดนี้นะคะรอฝันย้ำอีกทีว่าพ่อชาติจะฝัน มีคนมาย้ำหรือว่าฝันได้ของ เหมือนงวดที่ผ่านมานะคะก็ฝันได้แต่งงานกับผู้หญิงเดี๋ยวถ้า พ่อชาติฝันเพิ่มนะคะมีโค้งสุดท้ายเอสจะติดตามให้กับ FC คนมีฝันอย่าลืมนะคะเพจติดตามด้วยนะคะคนมีฝันเลขเด็ดขอบคุณ FC ที่ติดตามคนมีฝันนะคะสวัสดีค่ะ